ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะมาสอนวิธีการตรวจเช็คมอเตอร์เครื่องซักผ้าช่างหนูเคยทำคลิปหนึ่งที่การตรวจเช็คเขาเรียกว่าดูลายของมอเตอร์เครื่องซักผ้าช่างหนูก็มีทำอยู่คลิปหนึ่งครับที่วิธีการวัดนะครับผมถ้าใครไม่รู้รายละเอียดจากคลิปนี้ถ้าเป็นช่างจะดูจากลายนั้นก็ได้คลิปนี้ช่างหนูจะทำแบบง่ายๆวิธีการต่อแบบง่ายสุดจะง่ายของมอเตอร์และวิธีการสังเกตยังไงอันไหนเป็น capa อันไหนเป็นลายดิจิตอลนะครับผมเรามาดูกันตรงนี้มันเป็นยี่ห้อของอันนี้เป็น ของเจ้าฮิตาชินะครับฮิตาชิเข้ามาแบบนี้ มาสำเร็จแบบนี้เลยหนูตัดทำมาให้ดูง่ายๆสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เป็นของซัมซุงนะครับนี่ซัมซุง capa เข้าคู่กันแบบนี้ นะครับแต่แยกส่วนนี้ให้ดูชัดเจนก่อนนะครับเดี๋ยวท่านหนูจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ครับอันนี้คือเป็นของ LG LG สังเกตด้วยง่ายนะครับสายของเขาเนี่ยแดงก็เหลืองเนี่ยเป็นของ capa นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นช็อกเก็ตนะครับนี่อย่างนี้มันก็แตกต่างสีนะครับมันแดงน้ำเงินก็จริงแต่อยู่คนละฝั่งเนี่ยคู่นั้นอีกนิดสองข้างอยู่คนละฝั่งเหลืองอยู่นี้ถ้าเป็น LG นะครับจำไว้จำที่สาย cap อย่างเดียวครับก็หลักกลางจะเป็นลายนะครับต้องสังเกตด้วยอย่างนะครับก็สาย cap ของ LG ของเขาก็จะเป็นสีนี้ครับแดงกับเหลืองนะครับแดงกับเหลืองอย่างนี้เหลือจากสีนั้นก็คือสายนี้ก็เป็นสายไฟครับคือลายแค่นั้นเองครับบางรุ่นจะเป็นช็อกเก็ตสังเกตให้ดูดีก่อนนะครับวิธีการดูว่าอันไหนเป็น capacitor นี่ครับซัมซุงเขาจัดไว้แล้วนะครับนี่ แดงน้ำเงินเห็นไหมครับก็อยู่คู่กันอันไหนลายครับง่ายๆก็อาศัยสีขาวเป็นลายนะครับเดี๋ยวสนุกจะบอกวิธีต่ออีกทีนะครับสำหรับฮิตาชินี่เขาง่ายเลย รอยข้อต่อไว้เสร็จนะครับเทาก็แดงนี่และสีเหลืองที่เหลือนี่ไม่ใช่เหลืองครับสีที่เหลือนี่คือดำดำนั่นคือลายนะครับผม นี่สำหรับตัวนี้เสริมมาอย่างตัวนี้มันเป็นของ สองถังครับแต่นี่เป็นถังซักเอาง่ายๆครับเอาวางไปก่อนเริ่มจากซัมซุงนะครับวิธีการต่อไม่ยากอันนี้เคลียร์ไปก่อนนะครับ คือเราตรวจเช็คดูว่า บางคนถามหนูว่าเอ๊ะจะเช็คดูไงให้รู้ว่ามอเตอร์เสียมอเตอร์ดีดังตอดไม่ตอดดังตอดหมายถึงอะไรเสียมอเตอร์เสียหรือ capa เสียนะครับนำมาตรวจเช็คแบบนี้เราจะรู้ทันทีว่าอะไรเสียก็เอานี่ครับนี่ไปแบบเรื่อยๆช้าๆนะครับหนูทำแบบพยายามพูดช้าๆนะครับผมบางท่านบอกว่าสนุกทำไมพูดไวจังเพราะว่าก็พยายามทำให้เข้าใจนะครับผมนี่มัดครับแดงก็มัดแดงเลย นะครับซัมซุงเขาจะแยกแยะไว้แล้วครับผมว่าแดงน้ำเงินเป็น cap capa ก็สังเกตด้วยง่ายจุดของมันที่เครื่องซักผ้า นะครับจะดูว่าไหนสายลายสายดิจิตอลก็ดูที่ cap capa ของเครื่องซักผ้าของยี่ห้อนั้นๆสังเกตได้ง่ายดูที่สาย capa ก่อนว่าอันไหนเป็น capa อันไหนเป็นสายไฟก็จะรู้เลยแยกจาก capa แดงน้ำเงินเป็นไฟก็คือขาวนี่ครับขาวเนี่ยเดี๋ยวต่อเลยนะครับต่อให้ดูง่ายนี่ปลั๊กไฟนะครับต่อลายก่อน อันนี้เราต่อที่สายน้ำเงินก่อนก็ได้จะต่อแดงก่อนก็ได้นะครับผมมันหมุนซ้ายหมุนขวานะครับครับหมับเข้าไปอย่างนี้เลยเตือนหน่อยนะครับ สำหรับไฟมีสวิตช์อย่างนี้อย่าไปไว้ใจมันนะครับถ้าเราเสียบถ้าเป็นปลั๊กที่ไม่มีกาวไม่ได้นะครับถ้าปลั๊กมีกาวก็เสียบตรงถูกต้องอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าปลั๊กรุ่นเก่าอย่าไปไว้ใจนะครับเพราะเขาเสียบกลับไปกลับมาได้ลายเป็นต้นนี่ต้นเป็นลายได้ถ้าเราปิดชุบเนี่ยมันยังมีไฟอยู่ก็เป็นไปได้บางทีจากลายเป็นนิต้นนิต้นเป็นลายก็ระวังหน่อยเตือนหน่อยนะครับอย่าไปไว้ใจถ้าเป็นไปได้ทำ test ทดลองใช้วิธีสับเบเกอร์เอาซื้อเบเกอร์มาตัวกล่องไฟใส่ก็ตัดเราตัดเป๊ะมันจะดับเลยนะครับผมตัวนี้มันปลั๊กมีลายมันตรงอยู่แล้วครับผมลายดิจิตอลมันไม่กลับข้างอยู่แล้วเอาเสียบไปเลยนะครับหมับนะครับยังไม่ได้เปิดสวิตช์นี้นะครับผมครีมครับครีมจับซะหน่อย จะดูนะครับว่ามันหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับแต่ถ้ามันไม่หมุนแสดงว่ามอเตอร์เสียตัดสินอีกแบบหนึ่ง cap capa เสียก็ได้ cap capa ที่เรามั่นใจของเรามีอยู่แล้วว่าสำรองเป็น spare พยายามใส่รองเท้านะครับตรวจเช็คเครื่องใช้ไฟฟ้านี่อย่าถอดรองเท้าเด็ดขาดนะครับพยายามใส่รองเท้าครับโอเคครับเปิดสวิตช์ครับ หมับเข้าไป เห็นไหมครับอันนี้หมุนสวนนาฬิกานะครับปิดก่อนนะครับ นี่นะครับหมุนมาเข้าหาตัวช่างหนูนี่นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกา หยุดก่อนนะครับอันนี้ถอดปลั๊กก่อนนะครับทีนี้เราจะให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกาก็ย้ายเส้นนี้เส้นเดียวครับสายลายนี่ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับย้ายสายน้ำเงินนี้นะครับไปอยู่ที่สายแดง นะครับสาเหตุที่ว่ามันตีไปตีมาที่ซ้ายที่ขวาต่ออย่างไรก็แบบนี้ สำหรับสองทางนั้นมันอยู่ที่ลานสลับขั้วนั่นเองครับหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับเปิดนะครับมับเห็นไหมครับ นี่นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับอันนี้หมายถึงว่า ปกติทุกอย่างมอเตอร์เราดีนะครับผ่านไปหนึ่งยี่ห้อนะครับผมง่ายๆจำไว้เลยครับถ้าตัวไหนอยู่กับคาปา ก็คือสีนั้น เป็นขาปลาอีกสายหนึ่งสีอะไรก็ช่างมัน มันเป็นลายอย่างเดียวครับผมโอเคถอดครับยี่ห้อฮิตาชิ นี่ครับฮิตาชินี่โอกาสที่หนูซ่อมมาโอกาสที่มอเตอร์เขาเสียนั้นน้อยมากมันเป็นทองแดงเส้นใหญ่มากมันไม่เสียง่ายๆนะครับเขาต่อไว้แบบนี้เลยนะครับถ้าใครเคยรื้อเครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับ ก็สีเทาแต่เอาออกแล้วเทาเนี่ยก็แดงครับต่อไปอย่างนี้อยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเทาก็แดงนี่เป็น capacitor นะง่ายๆอันนี้ที่เหลือนี่คือ นะครับเป็นลายนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดู มันง่ายครับสำหรับฮิตาชิก็ แนวทางของมันคือไม่เป็นหลักการอยู่แล้วนะครับต่อครับเข้าเส้นดำคือเส้นใดเส้นหนึ่งเข้าไปเส้นหนึ่งของไฟกับลายนิวตันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวถ้าหนูจะต่อนี่ ใส่นี่เข้าไปนะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะครับผมนี่มันจะเป็นอย่างนี้ เรายังไม่ย้ายสายน้ำเงินนะครับ อันนี้มันจะหมุนไปอีกแถบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเราต่อมาด้านนอกอย่างนั้นปล่อย โอเคนะครับเปิดไฟนะครับเปิดสวิตช์ครับหมับเห็นไหมครับแรง นะครับเห็นไหมครับตอนนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับผมปิดสวิตช์ครับ โอเคชักปลั๊กครับ ตามนี้ครับ ตอนนี้อยากจะให้หมุนตามเข็มนาฬิกาครับก็ย้ายเส้นน้ำเงินนี่ครับใส่ไปหาเส้นแดง นะครับเองหลักการง่ายๆครับฮิตาชินั้นจะเป็นหลักการเป็นครูสำหรับช่างบางท่านที่ไม่รู้ว่าวนซ้ายวนขวายังไง นะครับอันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วตัดออกไปเลยครับเดี๋ยวสายมันจะลงติ้มกับพื้นปูนนะครับผม ตัวนี้ครับจะต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับครีมจับไว้ นะครับผมปืนไฟระวังครับเสียบปลั๊กครับผม หมักเข้าไปครับ กดครับต้องหมุนตามเข็มนะครับได้เห็นไหมครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับผมโอเคครับแค่นี้ครับฮิตาชิง่ายสุดครับเพราะเขามีแบบให้ดูอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็แดงก็แดงก็เทานี้เป็นของแคปคาปาต่อมาตัวนี้ครับ ของเจ้า LG นะครับรุ่นนี้เขาไม่มีช็อกเก็ตเขาต่อสายออกมาครับบางรุ่นเขาใช้ช็อกเก็ตถ้ามีช็อกเก็ตตรงกลางนั้น เป็นไฟนะครับเป็นลายก็มัดเลยนะครับตามนี้ง่ายๆครับให้ดูแคปสีแคปคาปานะครับถ้าอยู่ในเครื่องซักผ้าเป็นหลักสองเส้นนั้นจะต้องเป็นสายแคปแน่นอนโอเคครับต่อแดง ก็ตามสีของมอเตอร์นั่นเองส่วนมากเขารุ่นใครรุ่นมันมันจะมาตามสีนะครับแต่ถ้าเรารู้วิธีการต่ออย่างนี้แล้วไม่ว่ายี่ห้ออะไรสีไม่เหมือนเราก็ต่อถูกนะครับดูวิธีการวัดช่างหนูก็เคยทำอยู่คลิปหนึ่งของ YouTube นะครับวิธีการวัดว่าอันไหนเป็นสายเส้นไฟนะครับวัดค่าดูก่อนต้องตรวจเช็คได้ง่ายนะครับวัดใส่ลายนะครับสีเทานี้ใส่ลายครับ จะลองหมุนไหนเรายังไม่รู้อันไหนหมุนไหนเราต่อสายสีเหลืองก่อน โอเคครับพยายามใหญ่สายชนกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูว่าจะหมุนซ้ายหมุนขวาครับถ้าไม่หมุนแสดงมอเตอร์พังนะครับหรือไม่แคปคาปาแล้วเสียเรามี test อยู่นะครับโอเคครับกดครับผม นี่อันนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกา เห็นไหมครับ ปิดครับต่อไปนะครับ เราย้ายจากที่เราเสียบสีเหลืองนี้ เอาไปใส่สีแดงอีกข้างหนึ่งให้หมุนกลับนะครับผมเป็นหลักการของเขาเรียกเครื่องซักผ้าสองถังนั่นเองนะครับที่หมุนซ้ายหมุนขวาของถังซักนะครับผม นี่ครับอันนี้มันจะต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกา มับ นี่หมุนตามขอโทษทีครับพูดผิดนะครับอันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกา เราใส่สีเหลืองหมุนย้อนเข็มนาฬิกาใส่สีแดงลายย้ายสีน้ำเงินสายลายนิวตันของเราเข้าไปหาสีแดงมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาครับถ้าเราย้ายหลักมันต้องหมุนกลับข้างแน่นอนนะครับคือมอเตอร์สมบูรณ์แบบ นะครับง่ายๆนี่ทางหนูทำอะไรต้องให้ไม่ให้งง เดี๋ยวนี้เรามาตัวนี้ครับอันนี้เป็นของเครื่องซักผ้า สองถังถังซักนะครับถังนี้ตีซ้ายตีขวานะครับก็สังเกตนะครับเรามาดูลายตรงนี้โอเคนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับดูลายวงจรมัน นะครับหัวท้ายนะครับมันจะมีขีดแมปๆนะสัญลักษณ์นี่คือของคาปานะครับคล่อม ไปตรงนี้ด้านบนนั่นเป็นสีของบนเป็น red ฝั่งตรงข้ามล่างสุดนี่เป็นสี yellow เหลืองนะครับเหลืองกลางๆนี่เป็นสีขาว นะครับนี่หมายถึงว่าขาวนี้เป็นลายนะครับสัญลักษณ์มันแปลกๆนะครับมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวสนุจะวาดตรงนี้ให้ดูครับมันแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ของ LG ตรงกลางนี้เป็นไว้ เขาเรียกสีขาวนี่เองครับผมก็ภาษาอังกฤษเป็นไว้นะครับผมด้านบนเขาเรียกว่าสีแดงแดงนะครับด้านล่างเหลืองก็ภาษาอังกฤษก็เขียนว่า yellow โอเคครับ เหลืองนั่นเองนี่สัญลักษณ์นี่ค่อมอย่างนี้นะครับ ถ้าค่อมอย่างนี้หมายถึงว่าขาปลาค่อมหัวท้ายนะครับสีขาวก็เป็นลายแต่มีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งของซัมซุงนะครับเขาจะมาแบบนี้เลยเข้าอย่างนี้นะครับแล้วก็มีขีดอย่างนี้ ตรงกลางแบบนี้ออกไปตรงนี้นะครับผมนี่นะครับไอ้สองเส้นนี้เป็นเขาเรียกว่าน้ำเงินแล้วกันครับง่ายๆครับด้านบนนั้นเป็นสีแดงด้านล่างจะเป็นสีขาวค่าตรงนี้คือแคปคาปาครับผมครับผมน้ำเงินก็แดงคือคาปาครับไอ้ที่เหลือนี่เราง่ายๆว่ามันจะเป็นสีขาวของซัมซุงนะครับสีขาวก็คือลายถ้ามีสัญลักษณ์ขีดอย่างนี้ครอบอย่างนี้หมายถึงว่าของแคปคาปาอันนี้เป็นของซัมซุงนะครับแต่อันนี้เป็นของ LG ของ LG เขาจะขั้นตามลายนั้นสังเกตง่ายๆถ้าขั้นอย่างนี้คือค่อมเขาเรียกเป็นสีค่อมอย่างนี้คือหมายถึงว่าสองสีนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นของคาปาสังเกตง่ายๆครับหนูทำดูคร่าวๆนะครับผมพอเข้าใจกันนะครับจำง่ายๆนะครับสีแดงตรงกลางมันสีขาวสีขาวหมายถึงลายนะครับ ครับผมแล้วมา ด้านล่างสุดก็คือ yellow เห็นไหมครับ yellow คือสีเหลืองเอาสรุปง่ายๆว่า สีขาวนี้เป็นลายเพราะว่าตามลายขีดเขา ขั้นไว้แล้วให้เรารู้ว่าเป็นแคปคาปาบนล่างนะครับจำสีมันไว้ทางหนูก็ทำวัดเขาเรียกวัดดวงให้ดูครับบางทีทางหนูว่าเอาของที่มันเสียมาให้ดูก็ได้ว่าเสียอาการเสียเป็นยังไงถ้าเป็นอย่างนี้มันก็คือเสียนั่นเองนะครับคาปาตัวนี้ก็ได้มันเป็นของ LG เหมือนกันแล้วก็เอาเหลือง นี่เลยนะครับตัวนี้ครับลายตัวนี้ก็เข้าลายนี้สีขาวมาเข้าไป อันนี้เราจะมาต่อสองเส้นนี้ต่อไหนก็ได้แล้วหมุนซ้ายหมุนขวานะครับผมลองได้เพราะว่าหมุนซ้ายหมุนขวาก่อนหน้าหลังไม่เกี่ยวกันนะครับมันไม่ต้องกลัวก่อผิดนะครับเราจะใส่ไปซ้ายขวาก่อนก็ได้ให้มันถูกแต่สายไฟถ้าต่อเราต่อลายถูกต้องอย่างเดียวครับไม่ต้องกลัวควันไม่กบนะครับถ้าเราต่อไม่ถูกต้องถ้าเราเอาสายลายแดงเป็นลายก็มีโอกาสเป็นควันขึ้นนะครับโอเคครับเสียบนะครับหมับเข้าไปนะครับเสียบกดสวิตช์แล้วครับ หมับเงียบกริบ โอ้ยตืดมือหน่อยๆนะครับแสดงว่าไม่รอดนะครับเดี๋ยวกลับข้างนะครับดูมันจะเป็นยังไงนะครับเราต้องลอง นี่ครับไปนะครับ ลองใหม่นะครับ ถ้าไม่ตืดไม่ตัด นั่นอันนี้เขาเรียกว่ามอเตอร์พังนะครับมอเตอร์เงียบกริบนะครับผมแสดงว่ามอเตอร์พังนะครับผมนะครับบอกอย่างนะครับอันนี้เป็นคาปาเขาเรียกแคปกระเทยนะครับเขาจะอยู่ตรงแบบตรงข้ามแบบนี้ นะครับอันนี้สีม่วง ม่วงกับเหลืองนี่เป็น12ไมโครนะครับวิธีการดูมันช่างหนูเคยทำคลิปให้ดูอยู่นะครับ12ครับนี่สีม่วงนะครับสีม่วงกับสีเหลืองแล้วก็ตัวนี้มันเป็นบู7ไมโครนะครับผมเขาเรียกแคปกระเทยนะครับนี่ครับน้ำเงินแดง7ไมโครมีทั้งหมด2แถบนะครับ12กับ7นะครับผมเอาง่ายๆวิธีการตรวจเช็คไอ้ตัวนี้สรุปแล้ว2ถังนี้ เสีย นะครับถ้ามันเสียแล้วมันจะเป็นอาการตอด แต่ถ้าเราต่อผิดนั้นถ้ามันไม่เสียก็ควันจะออกจำไว้ครับอ่านลายให้ถูกต้องถ้าเราต่อถูกต้องไม่ต้องกลัวครับวิธีการต่อของมอเตอร์นะครับจำง่ายๆว่าเขาเรียกว่าจับคู่ของ เจ้าแคปคาปาอย่างเดียว ครับเสียสายไหนเป็นแคปคาปาดูที่สีของคาปานี่เองแล้วก็ไล่ไปอีกหนึ่งสีนั้น เขาเรียกว่าเป็นสีสายลายนั่นเองครับทุกยี่ห้อนะครับผมไล่ดูตรงสายลงคาปานี่เองว่าตัวไหนที่เป็นคาปาถ้ารู้หลักสายคาปาแล้วเราจะต่อถูกหมดไม่มีคำว่าผิดนะครับผมก็ดูช่างหนูแล้วถ้ามีอะไรสาระดีๆจะหนูนำมาเสนอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่างหนูนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผมถ้ามันตอดแสดงว่า มอเตอร์พังแค่นั้นเองนะครับผมง่ายตามนี้ครับสังเกตจากคาปาอย่างเดียวครับสองเส้นคือคาปาอีกเส้นหนึ่งมันจะเป็นลายเท่านั้นเองครับดูจุดง่ายๆโอเคครับผมแค่นี้ครับ โอเค